อ่ะดูเจ้าตัวนี้นะครับผมอีกอีกพันหนึ่ง ที่ผมบอกว่ารอบบ้านนะครับอันนี้เยอะสุดเลย ดูตามนะครับผม นอนครับ สวัสดีครับทุกท่าน อ่ะพอดีเลยประตูบานเลื่อน สายๆหน่อยผมมาแงะดูเอ้า มาทำตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะอันนี้ตัวเล็กมากเลยนะครับผม ตัวเล็กกว่าก้านไม้ขีด ตัวของเขาเนี่ยนะครับ ถ่ายใกล้หน่อยมันก็เลยดูแต่ตัวใหญ่นะครับผมปั้นเหมือนกันนะครับ ไม่รู้มาแอบปั้นซะเมื่อไหร่ แล้วก็ไวมากนะครับผมบินไปเอาดินแล้วก็มาบินไปเอาดินแล้วก็มาปั้นนะครับ ปั้นทีนึง ก็เห็นอย่างภาพแรกนะครับที่เข้า เข้าไปเหมือนนอนนะ <laughs> นะครับ แต่สงสัยจะเข้าไปไข่นะครับ แล้วก็บินออกไปแล้วก็เอาดินมาปั้นต่อไปเรื่อยๆ เหมือนกับแมงล่าเลยครับผม การปรุงการปั้นนะครับ เหมือนกันหมดนะครับดูนะ แต่ผมเฝ้าดูนะเฝ้าดูจนปั้นเนี่ยโพรงบนเนี่ยนะครับโพรงล่างนั้นไม่ทันเห็นแล้วครับผม มาเห็นโพรงบนที่ปั้นมาขนาดนี้แต่ไม่มีไม่มีหนอนนะครับผม ไม่ไม่เหมือนกับเจ้าแมงล่าตัวใหญ่ๆนะครับแมงมาล่านะครับอันนั้นคาบหนอนมาแน่นอน แต่อันนี้ไม่มีนะครับพอปั้นเสร็จเนี่ยเขาจะแบบเอาตัวเนี่ยเข้าไปมุดเข้าไปแล้วก็กลับตัวเหมือนเหมือนนอนน่ะ แล้วก็ไข่สงสัยจะไข่นั่นแหละแล้วก็บินไปปั้นต่ออีก ปั้นไปสักระยะหนึ่งแล้วก็มาทำแบบนั้นนะครับผม เล็กมากนะครับไอ้รังเนี่ยขนาด ขนาดก้านไม้ขีด ไม่ขีดไฟแล้วเนี่ยนะครับผมขนาดเท่าหัวไม่ขีดแต่ตัวแมลงอันเล็กมาก เนี่ยครับการปั้นก็เหมือนกับแมงล่าเลยนะ อันนี้ขยันปั้นหน่อยนึงไม่เหมือนกับไอ้ตัวอ้วนๆตัวแดงๆที่ผมแคะดูไอ้ตัวด้วงของแมงล่านะครับผมตอนนี้ก็ปิดโพรงอยู่นะครับรอ รอว่าเขาจะฟักออกมายังไงมีปีกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ไม่มีนะครับผมเอาเทปกาวปิดแล้วก็เจาะรูอากาศนิดนึง ไม่ให้มดเข้าไปกวนนะครับ เดี๋ยวถ้าหลังโน้นอ่ะเป็นยังไงผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าออกปีกยังไงฟักยังไงเป็นดักแด้ยังไงแล้วก็เป็นเจ้า ตัวมาล่าตัวสีแดงๆสั้นๆนะครับผม คือมีหลายหลายชนิดนะครับแต่ชนิดที่ถูกใจที่สุดก็คือคลิปแรกที่ผมทำไปนะโพรงนั้นนะจนสิบแปดโพรงนะครับผม ล้างออกหมดแล้วฮะ มีลูกเกิดไปอยู่ประมาณสักสิบกว่าตัวนะครับนอกนั้นแมงวันสิบเอ็ดตัว แล้วก็โพรงบนนะครับ ว่าจะลงคลิปให้ดูยังไม่ได้ลงนะครับผมผมชำแหละดูหมดนะครับไอ้ที่แมงวันไข่นะครับผม ตัวนี้ถ้าไม่สังเกตนะครับ ถ้าไม่ค่อยเห็นตัวมันบินเลยนะครับ คือตัวมันเล็กมาก เหมือนกับแมงหวี่ตัวน้อยๆนะครับ เนี่ยนะ แต่อันนี้ผมใช้กล้องแบบมาโครถ่ายโทรศัพท์เนี่ยนะครับผม มันก็เลยเห็นเป็นตัวใหญ่นะ รังก็เล็กเหมือนกันครับผม ไม่สังเกตจะไม่เห็น รอบบ้านหมดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะถ่ายให้ดูว่ามันทำรังแบบไหนนะครับ เป็นปื้นปื้นปื้นเต็มหมด ขนาดเท่าไอ้ก้านไม้ขีดเอง ก็ขอบคุณนะครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ มาแล้วครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมว่าวางไข่นะครับผม <laughs> ไม่ได้นอนหลับนะครับ ผมก็เอาไฟไปส่องดู เฮ้ย มัน มันนอนหลับ <laughs> หรือว่ามันวางไข่ สรุปวางไข่แต่ผมว่าไม่ ไม่เห็นไข่นะ ผมก็ส่องแยงดูนะครับผม แต่คือมันเล็กมากอะ สักประเดี๋ยวนึงก็ออกไปนะครับ คงจะทำแบบนี้นะผม แล้วก็ไข่เป็นท่อนท่อนหนึ่งที่ผมเล่าตอนแรกอะเนาะ ยังครับผม ยังไม่ออกเลยฮะ ผมก็ส่องดูนะครับว่าจะเอ๊ะทำไมถึงนานจังนะครับ นานกว่ากว่าแมงล่าตัวใหญ่ที่เอาก้นแหย่เข้าไปใน ในที่เขาปั้นนะครับผม อันนั้นประมาณหนึ่งนาที แต่นี่นานกว่านะครับผมผมตัดคลิปให้มันสั้นลงหน่อย ไปครับผม แล้วก็มาปั้นต่อ แล้วก็มาใหม่ครับ เนี่ยพฤติกรรมคือแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้ไม่ออกมาเลยครับผม นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะ มาดูอีกทีนึงคือนานมากเลยไม่รู้ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลับมาดูอีกเอ้า มานอนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ลองเอามือค่อยๆแคะแคะไม่ใช่แคะนะครับผมก็คือแบบ เขาเขาเคาะดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้บินออกไปไหนนะครับผม เหมือนกับทำที่นอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวยังไงนะครับผมคอยดูกันใหม่ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ